ฉากโคตร
ได้เล่นบอก เฮ้ยอัพผิด
อ้าว
อัพอะไร
แล้ว กล่อง มันกล่องมันล่องหนวะ E
E มันวาร์ปใช่ไหม
E คืออะไรวะ
<gasps> มีด
โอ้
โอ้โหโคตรโง่
ใครเล่นไปแล้ว เคลิม
มีแบรนด์ด้วยเหรอตอนนี้มีแบรนด์ด้วยเหรอเนี่ย
จัดแล้ว
นี่เรามีคนใบ้เลยนะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายเนี่ยตายเนี่ย
โอ้ยตัดแล้วมึงจุดซ้ำกับกูด้วย
เฮ้ยตาย กูว่าตาย
โอ้มึงจุดพร้อมกับกูโบมันไม่ตาย
รอความจริงวะ บวกได้ปะบวกบวกให้มันโดดอ่ะ เออมันต้องอย่างนั้นแหละดุดันอ่ะแบนแบนแบบดุดัน กูจะเล่นล่าง
กูไม่ได้เล่นแบนเก่งขนาดนั้นโบ
ตีเลยมันตีสดมึงเอาเพชรดีแอแท็กมามันก็จะดุดัน เขาบวกเลยโอ้ยเหี้ยโหเรื่องมึงน่ากลัวว่ะ
ใคร
เออไง
แต่ไม่เป็นไร
โอ้โห
เราเป็นนักรบ
แค่เลย
ระวังมันโดดมาเดี๋ยวเลย
ไอ้นั่นแน่เลย แก๊งไอ้แก๊งไอ้นิวสักคนหนึ่งแน่เลยแม่งชอบทำเสียงเออเออกัน โอ้ยคอมทำดีคอมทำดี
ว้าว คาซากำลังมา
อืมคิดว่ากลัวปะล่ะ
กลัว
กูมีโดดนะคอม โดดหนี
กูกูมีอะไรอะโบไม่มีอะไรเลย
โอ้ยสัตว์
ยังไม่ได้อีกอ่ะ
นี่แม่งเหี้ยยันกูเอาช้า
มันกระโดด โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอ้า
เอ้าโดนเผาตายเฉย
เฉยเลย
โอ้ยหินไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตั้งป้อมอย่างนี้ละ
เฮ้ยเอันแน่
ว้า อันแน่มึงอะคอม เดินมาพ่น
กูต้องเวลนำเอ็กโคให้ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยว
ไฟเออร์
สวยคอม
เฮ้ยหินลงมา
ฮ่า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 
ไฟเออร์
อืม
ไม่มีอันติอ่ะ
Anything โอ้ยคอมโอ้ล็อกแมนกูโดนแช่แข็ง คอมข้ามมาเร็วก่อนที่มันจะกลับร่าง
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ว่าแต่มันกลับร่างแล้วก็มือชิบหายแน่ไอ้ไฟ
ฟังดูดีเดี๋ยวขึ้นมาใช่ไหมล่ะจริงจ้า
จริงเหรอ จริงเหรอวะ
จริงจ้า
เอาอะไรมาพูดวะเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
เจ็กโก้ตาย เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้โหหายไปอีกแล้ว
เฮียจัตตะ
มีเจตตะ บาลอนกลัวไม่ดีอ่ะแบบถอยถอยอะเอาเอาเอา
ตะ เอามังกรเนี่ย
เดี๋ยวมันไปแล้ว
ไม่ได้เอ้ามันแพ้แล้วมันยอมแพ้แล้ว
ไปไงเดี๋ยวไม่รอไม่รอใครหรอ
ไม่รอลุ้นกันนะ
โอ้ I am the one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  one.
ดูตรงแล้วก็น่าจะยิงมันแตกหมดแล้ว